สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่ามือนี้ทางช่องเฮาครับได้เดินทางมาถึงวัดปู่เกตสองครับ เพื่อพา เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับถ้ามักจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องวิไลให้โชคครับ สิได้หาคลิปฝากพี่ต้นน้อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่เกตสองพร้อมกับตัวเลขแนวทางครับฝากตอน เอฟ ซี ได้ตัวใดเข้าไปกับนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
สการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพรครับ
ครับปู่ ให้ เอฟ ซี มาตามแนวทางครับปู่ มามาหลายรอบแล้วบ่พอกันเนาะปู่
อันนั้นก็ โอ้ยากยาก
ครับปู่ก็
ไงมายาก
ปู่ว่ายากยาก
ถ้าปีใหม่เนาะปู่
ติดไปเดือนสองเดือนมาแล้วที่บาวบาง
ครับ
เออยากงานเนาะปู่เนาะ
มีแต่งาน
แม่น
งานกิจนิมนต์หลายครับตั้งแต่ปีใหม่ยาวมาเลยเนาะปู่
มารอบที่สี่แล้วค่ะเอฟซี
เมื่อมานั้นเรียกเรียกเรียกงูไทยเนาะ เรียกงูห่อนไหม
เด็กงูเห่า
เรียกงูที่เกี่ยวเห็นไหม
บ่หนูบ่ได้ถ่าย
บ่อยไทยเห็นปะ
บ่บ่ได้ถ่ายครับปู่
บ่
อืม
แต่แต่เลขในตาราง
ปู่อืม
เออเรียกเรียกงูอัน บอกเขาเจ้าอันตีใส่งูเกี่ยวพานเรียกหกเห็นไหม
อ๋อ
บอกเขาเจ้าหนึ่งเก้าหกอ่ะ
อืม
โอ้ถือกันคักว่าซั่น
เต็มเต็มตัวสั่นตัวปู่
บ่ถึกแล้ว
เพิ่นบ่เอา
เนาะ
เออ
โอ
<laughs> เชิงเลย
้
โอ้ยบอกหนึ่งเก้าหกเพิ่นอย่าบ่เอาจิติปู่
เจ้าซื้อ
อืมครับ
ว่าสิถือกันบักคักๆบ่ถือ
เจ้าซื้อหก เจ้าซื้อหกยังก็หกหนึ่ง
ครับ
อืม
เก้าหกหนึ่งหกสิหรอก
ครับ
ถ้าเขาบอกหกเก้า
อืม อืม
เอาชุดเต็ม มีชุดเต็ม
ครับครับเอฟ
ชุดเต็มมันจะล่างแค่นี้แหละ
ซี
เบิ่งเบิ่งนำกันนะคะ เอฟซีผู้ใดที่ว่าเลขตารางแล้วก็ชุดเต็มของปู่งวดที่แล้วในตารางกับเขานะคะหกเก้าเก้าหกเนาะ
ครับ
ไปเป็นแนวทางเป็นแค่แนวทางแหละอ่าคือคำนวณ
จ้ะ
นี่แหละมานะเขาว่าบริปักหลักตาประกอบให้เบิ้งคือใน
จ้ะปู่
ครับ
ตารางเขาได้แค่นี้สิบสองคู่นี่มันสิมีหกเก้าเก้าหกนี่
ค่ะ
ตอนเขาบริปักหลักว่าบริปักหลัก
ค่ะ ก็คือจังปู่บอกแล้วบ่ได้ปักหลักให้นะคะเนาะ
แม่น บริหาหลัก
แต่ว่า ซื้อในชุดเต็มนี่เขาแน่นอนนะคะก็เข้าหกเก้าเก้าหกนะคะเนาะ
คือถ้าบ่มากกระจับเอาไว้นี่คือมันอย่างมันหันมันก็เด่นอยู่เทิงๆมันบ่
ค่ะ ค่ะ
สองตัวนี้มันสิ คือตัวเก่งเขาคือไว้บทคำนวณกันเก้ากับแปดมันก็ติดบทนะ
ค่ะ
ครับแม่นปู่
นี่แหละที่ตัวเขาประกอบมันก็มาใส่นี่เขาจับไข่คู่มันก็มาหกเก้านี่ มันที่ตัวนึง
ค่ะ
ก็ถือว่าเลขแต่ล่างเข้ายังบ่หลุดได้ปู่
บ่รู้ดอก
ครับบ่หลุด
เอาเบิ่งกันต่อ
ถ้าเลข งวดก่อนเขาอ่อนงวดนี่ เรียกว่าฟันเห็นครูบาอาจารย์มีห้าแปดกับอันไหมห้าแปดกับหกเก้านี่มันออกมันกลเลย
อืม
อืม
มันจะตามหลัง อืมมัน
แม่นอีหลี
อืม
อืมครับ
แต่ฝันเห็นครูบาอาจารย์แต่งวดนี้เนี่ยสงสัยตัวนี้แหละนี่ นี่
ศูนย์สามนี่บ่ปู่
<laughs> แม่น เอาไปลง
อืม
สิน้ำกลนมาบ่ปู่
เลย มันมันมันมีเด้มันมีในตารางเขาก็เลยว่า
ครับแต่ว่า
อืม
เขาก็เลยเรียน
ในตารางเขาก็มี
แม่นเรียกถูกเลยตัวนี้
ค่ะ แล้วแล้วงวดนี้เลขในตารางก็ยืนเก้ากับแปดอีกแม่นบ่คะปู่
แม่นตาเด่นเดี๋ยวนี้เด่น
เด่นศูนย์บ่คะ
เด่นศูนย์
เด่นศูนย์วิ่งไปที่ศูนย์
อืม
บ่แม่นเด่นดอกมัก
มักเออเอามัก
มักโอ้
เออ
มักปูมัก
เอามัก
มักส่วนโต
มักส่วนตัว
มักเออปู
อืม
เอาง่ายๆ
ปูมักศูนย์
แต่ว่าตัวเด่นมันก็แปลเก่าก็ว่าแหละ
แต่ว่า ตามตำแหน่งตัวเด่นมันคือเก้ากับแปด
แม่น
ครับ
แต่ว่าตัวที่ปูมักคือมักศูนย์
<coughs>
แม่น
เอาฟังดีๆเด้อ เอฟ ซี
เลยจับใส่อันตัวเด่นเท่าไหร่นี่ศูนย์แปดศูนย์เก้านี่ฮะคือ
ค่ะ
ครับ
สีแดงไงครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อนี่บ่คะชุดเต็ม
บ้าน
แม่น
ของวันนี้อืม
ครับแล้วแล้วอัน ปูฝันบ่ครับนี่หกศูนย์เก้านี่
ฟันเห็นมะม่วง ถ้าฟันเห็นมะม่วงมันสิมีเลขอยู่อัน มีห้ามีหกมีศูนย์มีเก้านี่จับมาสามตัว
อืมครับ
ถ้าบ่มา เอียงศูนย์ศูนย์เก้าห้ากับ เก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้านี่ซับหน้าซับหลังนี่มันมันจะเป็นเลขสามตัวดิแต่ว่าเขียนไว้
อืม
อืม
หยังเพราะว่า คิดว่ามันจะมาอันตามหลังเขา
คือคือฮัดเอาเขียนไว้เป็นหลักฐานอีกแม่นบ่ปู่มักสิร้อยหลังเลขความฝันปู่
แม่นเพราะว่าเพราะว่าจะจะเอาเพื่องวดหน้าเพิ่นไหม
โอ้แค่มันบอกว่างวัน
เขียนไว้
อืม
นี้งวันหน้าต้องมาให้เห็น
แม่นถ้ามันมาคือสามตัวเลยดิ
เพราะว่า เพราะว่ามักสิร้อยหลัง
ค่ะ
เลขความฝันปู่
แม่นก็เลยเขียนไว้เขียนเขียนไว้เพราะว่าเขียนไว้หยังมันมันจะเข้าตามมันตลอดเลขเลขฝันเฮามันสิบ่ใครหลุด
ครับ นี่ ครับแม่นครับปู่
อืม ว่างั้นนั่นก็ว่าหา
มันมันสิตามหลังมาครับ
หกเก้าก็มา
ครับ
นี่หกเก้าเลขบนดิมันก็เข้าหกเก้าหกมัน
ครับ
เก้ากับว่าหาแปดเมื่อก่อนนั้นมันก็เข้า ถึงว่านี่ตัวนี้แหละ ย่านตัวนี้ตามหลังนะเฮาก็เลย
ครับ
ลงตัวที่แรกไปละเลขทั่วก็ได้
จุดธูปเด็ก
เก้าสาม
เก้าสามอ่ะปู
มันเก้าสามสัตว์ตัวตัวตัวแรกมันบ่สัตว์
อืม
เก้าสาม
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี เป็นแนวทางครับประจำงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อันนี้เป็นชุดเต็มที่ปูจับออกมาให้จากในตารางเด้อค่ะนี่
แมนแมน แมนคือมีแค่นี้แหละในตารางไม่ต้องจับตัวอื่นจับแค่นี้
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันก็คือตัดมีคู่หนึ่งแหละ
ครับด้านซ้ายมือเป็นชุดเต็มนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นำนะครับชุดเต็ม ปูจับออกจากตารางนะครับ
สามารถเอาไป
ครับพิจารณาได้เนาะปู
พิจารณาไว้ได้เออถ้ามักตัวใดก็จังนั้นนั่นได้ให้มีนะให้มีในตาราง ถ้ามัน
ค่ะ
ก็แค่มีสิบสองคู่เนาะปูจับออกให้แล้วมีสิบสองคู่นะครับ
ตรงกัน
เอฟ ซี สุดเต็ม
งวดงวดมันมันตำดางเขานะ เก้ากับห้าแปดเนี่ยที่ว่าเขาเขาว่าฟันเห็นครูบาอาจารย์สิมาห้าแปดก็มามาหัน
อืมแม่นดีๆแล้วปู
ค่ะ
ครับปู
มันสิบ่บาเพราะงวดถ้าบ่มาก็ถึงงวดหลังเถิดมาเลย
อ่า
ถ้างวดนี้ก็คือตัวนั่นแหละคืออันศูนย์สามตัว เรียกนี่ เรียกฟันนี่ถ้าบ่ออกงวดนี้ก็คือออกงวดจะมานี่แหละ
หกศูนย์เก้านี่แม่นบ่ปู
แมน
มักสิร้อยหลังล่ะความฝันปูนะครับ
นั่นแหละก็เลยเขียนไว้ซื้อบ่ได้นั่นดอกอืมเขียนไว้ตอนนี้เขาเอาเนี้ยทางเขาเก่าละ
ค่ะ
ครับปู
เออตามนี้อันนี้เขียนไว้เป็นนั่นไปถ้ามันมาตรงวันรุ่นเขาจังสิเอา
ครับ
อืม นี่ เรียกฝันที่มีอยู่สี่ตัวนี่
อืมครับปู
ฝันที่ม่วงมันจะมามามาสามตัวแล้วดิ อืม
ครับปู
สิบอกหกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกอะ เก้าศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์แบ่งสันนะมันสิซับกันซับมีแหละ
ครับปู
นี่เนี่ยมันมีศูนย์ตาเขาซับเอา
อืม
แต่เผื่อ งวดต่อไปไปแหละ
แม่นครับปู
<laughs> เขียนไว้ยามมันลืมอืม
แม่นครับ เพราะว่า
อืม แต่ฝันมันมักอืม
มันก็เป็นมาจั่งซี้
ถ้าบอกว่านี่คืออันนี้ เรียนได้สามตัวเลยอืมถ้าฝันเห็นม่วงนี่เรียนสามารถมาสามตัว
โอ้ปู วิ่งไปที่ศูนย์เลยเนาะปูเป็นบนล่างเนาะครับ
แม่น
ศูนย์มาแห้งนะครับ
คือนี่เนี่ยก็นี่แหละสองโคนี่ เรียนได้ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะครับปู
แม่นคือพอเขาเอาสุดตัวเรียนเขา ถ้านั่นก็อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะศูนย์นะ
ครับ
นี่ก็ใส่ศูนย์สี่ศูนย์กับศูนย์สาม นั่นแหละคือเรียนแค่นี้แหละ
ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับเลขตารางปูนะครับ เดินยาวมาหลายงวดแล้วนะครับบ่ยังบ่หลุดเด้อครับเลขตารางของปู
เจ้าก่อนก่อนเลย เดี๋ยวก็จะเป็น ถ้าบอกเพราะว่าสั่ง อันดินมาแล้ว
สุดสามตัวครับ เอฟ ซี ก็จะมีเก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สามนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ศูนย์เก้าสามนะครับ ถือว่าเป็นตัวเด่นของปูเลยนะครับชุดสามตัว
อันนี้เลขถือว่าเป็นเลขล็อกเลขอย่างนี้ให้เนี่ยเบอร์นี่แหละอืม
ครับ
ในตารางเขา
ให้มันเป็นเหล็กล็อกในตารางเลยแหละเนาะปูเนาะ
ครับ
นี่ตารางมีแค่นี้แหละมี
ค่ะ
ทั้งหมดในตารางเขานี่
ปูจับออกให้แล้ว
อ่า
มีสิบสองคู่นะครับ
ปูว่า ให้ถือว่าเป็นเลขล็อกในจากตารางเลยเด้
อืมตารางมีแค่นี้แหละอืม
อเอฟซี
ไปเบิ่งเบิ่งเป็นหน้าทางถ้าบ่ได้มากอะตัวเด็ดเด็ดมากกับเบิ่งพยายามให้มัน
เบิ่งเบิ่งใส่กันนะคะว่ามีตัวใดตรงเป็นตะเลนเนาะปูเนาะ
ตรง แมน แมน แมน
ค่ะ
คันที่ว่าว่าหลายก็คือหลายแต่ว่าถ้าผู้ตัดเป็นบ่หลายดิปู่
นั่นแหละ
สิบสองคู่หนึ่ง
อันใดก็สิบสองคู่แล้วบนล่าง
บ่หลายค่ะสิบสองคู่บ่หลาย
ครับ
แล้วถ้ามีอันจับ หลักสิบหลักหน่วยไปมันก็สิน้อยลงอืม
ค่ะ
ครับแม่นครับ
นั่นแหละ
ผู้ใดยืนรักเป็นยืนเลยเนาะปูเนาะ
แม่น ถ้าหลักก็ว่านี่แหละว่ามันจับหลักไปได้เนี่ย
ครับ
จับหลักให้แล้ว
ว่ามันจับแล้วมันบ่ปู
แม่นเมื่อก่อนเขาบ่ได้ปักหลัก
ค่ะ
วันนี้ถ้าถ้าอันตัวนี้ถ้ามาก็มาสี่ศูนย์นะอืมสี่สี่สี่ศูนย์
อืม
นี่เขาเอามาปักหลักนี่ตัวนี้คือปักหลักปักนี่ปักนี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้จับประกอบซื่อๆประกอบกัน ส่วนมากสองตัวมันจะถ้ามามาลางจะเป็นหลัก ถ้ามาบนจะเป็นหลักสิบ
ค่ะ
ครับปู่ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ เอฟ ซี ครับ มีศูนย์แปด ศูนย์เก้าปูกันศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้านะครับนี่เลขความฝันของปูนะครับ ปูว่าถ้าฝันเห็นหมักม่วงมักสิเป็นหกศูนย์เก้า เก้าศูนย์หกอยู่ในนี่นะครับ วิ่นเอาอ่านี่ครับนี่ครับ
มองไม่แค่นี้มองเดี๋ยวมาสามตัวเลยเลขสี่ตัวนี่สิมาสามตัว
โอ้ครับเนี่ยอ่า เอฟ ซี
เราจะเบิ่งกันถ้าว่างวดนี้จังหวัดรุ่นแหละ
เบิ่งเลข ครับมันมักสิมาลอยหลังเนาะปูอ่าครับนี่ครับ
แม่นก็เลยเอาไว้
เอฟ ซีเบิ่งนำนะครับ
ถ้าบอกงวดนี้งวดจะมาเล่นได้เลย
อืม
อืม คือเล่นไม่ต้องเล่นสองตัวเล่นสามตัว ซับไปนี่แหละ
ครับ
ทีนี้คือเขาตด <laughs>
หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้านี่บ่ปู่
นี่ สี่ตัวนี่คือซับ
อ๋อ
อยู่ในนี้
อืม อืม คือซับเอา อืมซับเอามันก็ได้เอาศูนย์ใส่น้ำมันก็ได้แค่นี้แหละ
ครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าเท่านั้นละปูก็แค่นั้นเนาะปูเนาะ
แมน แมน
ครับอ่า
มีแค่นี้แหละ
พิจารณาเอานะครับ เอฟ ซี เป็นแนวทางฝากตอนกัน
อันนี้ตัวกันบ่คะนี่สี่คู่นี่ปู่
แมน
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
บ่นี่เตี้ยบ่แล้วเด่นเด่นนี่
ตัวจริงเลยตัวเด่น
โอเด่นบ่ค่ะ
เออขีดแดงนี่เด่น
กันศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
แมน นี่ศูนย์หกกับกัน
ศูนย์หกกับตัวกัน
ก็พวกนั้นก็โลดศูนย์โลดงวดนี่อืม
อืมก็คือว่าง่าย
เรียนได้อืม
อืม
ปูว่าเด่นศูนย์ไปเลย
ผู้ใดมีทุนรูดศูนย์ไปโหลดนะคะ
แมน เขาก็จะศูนย์มาใส่ตัวเด่นเขาก็พอแล้วศูนย์แปดศูนย์เก้าสองตัว
ครับ
นั่นแหละใส่ตัวเด่นเขาก่อน
ค่ะ นะแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ เอฟ ซี เพื่อมักเพื่อชอบก็ต้องติดตามนะคะบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านนะคะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภตอนรับปีใหม่เนาะปู
ค่ะสาธุ
เออ
สาธุครับ
ค่ะ
เจริญพรเจริญพรสุขมันมัน
มานี่ดอกปู
อืม
ครับ